คุณสายฝนมาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้าง
นะ
ต้องบอกว่าเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจจากก่อนหน้านี้ เรื่องราวความรักของคุณอ๊อฟศุภณัฐใช่ไหมฮะหรือคุณอ๊อฟ เอ เอฟ นี่แหละกับน้องธัญญ่าอาสยามนะฮะ
เขาเป็นแฟนกัน
เขาเป็นแฟนกันแล้วเขาได้จบความสัมพันธ์กันไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งอ๊อฟก็ออกมายอมรับผิดเองนะฮะว่าเนี่ยตัวเองได้ทำผิดสัญญาที่ได้ให้ไว้
โดยการ
โดยได้ ออกไปหารอยยิ้มนอกบ้านนะฮะก็เลยทำให้ต้องเลิกลากันเนี่ยแหละ
อืม ฉันชอบคำนี้นะ
ใช่
คือมันแปลว่าอะไรอ่ะ
พี่ยุทธก็ชอบวันนั้นพี่ยุทธเล่นข่าวนี้เลยเอาไปหารอยยิ้มนอกบ้าน
ออกไปหารอยยิ้ม คือเดี๋ยวนี้มันมี มีคำออกบัญญัติใหม่เกี่ยวกับการสื่อความหมายในเรื่องความสัมพันธ์นี้เยอะนะ
อืม เราก็แบบ
มีโลกสองใบก่อนหน้านี้คือมีโลกสองใบ
อ่ามีแบบ
เอออันนี้ก็ออกไปหารอยยิ้มนอกบ้านนะคือเรื่องราวเหมือนจะจบแล้วอ่ะก็คือเรารู้กันว่าเขาอะแยกย้ายกันไป
เลิกกันก็เหมือนจะจบแต่มันไม่จบไง
เพราะว่ามีประเด็นขึ้นมาอีกเพราะว่าเพจเจ๊มอยร้อยแปดออกมาโพสต์เพจนี้นี่คือแบบหลายครั้งแล้วนะที่เป็นประเด็นขึ้นมาบอกว่าการ
อืม
move on ไวไม่ผิดเพราะคนเราฮิวใจต่างกันแต่การ move on ที่แบบ เอิงไปงุ้งงิ้งกับคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร คนที่เคยทำให้เรามีปัญหากันทำมันทำให้สงสัยนะว่าเอ๊ะสรุป move on ไวหรือเคยคบซ้อนแล้วก็มีคอมเมนต์ค่ะคืนนี้ที่ไปเที่ยวกันสนุกไหมนะอย่าลบสตอรี่นะมันโป๊ะซึ่งทางธัญญาเองเนี่ยก็เข้ามาตอบคอมเมนต์แล้วก็มีคนอื่นๆก็มาทำการบ้านกันยกใหญ่ทำการบ้านในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าเอ๊ะใครนะใช่คนนี้หรือเปล่าเออเนี่ยเรียกว่า
คู่นี้เป็นใครใช่นี้เป็นใครนะฮะแต่
ทำการบ้านนะ
ธัญญาเนี่ยแหละก็เข้ามาคอมเมนต์ไงคนอ้าวเรื่องราวของธัญญาหรือเปล่านอกนั้นยังไม่พอนะยังได้นำโพสต์ของเจ๊มอยนี่แหละไปแชร์ใน
ทีนี้รู้เลย
Facebook ส่วนตัวอีกนะพร้อมกับแคปชั่น
อืม เป็นเพลงเป็นเนื้อเพลงแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรตัวหลอกซับซ้อน ซับซ้อนซับก็มานะคะนี่คือมันเป็นเพลงคืออ่านข่าวนี้แล้วนึกถึงเพลงนี้จริงๆแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆนะซึ่งล่าสุดออฟเองเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอย่างนี้ทำยังไงก็ต้องโพสต์
แฟนใหม่เธอนะ
ไอ จี อธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะบอกว่าก่อนอื่นผมต้องขอโทษคนที่อยู่ๆต้องมาซวยโดนเป็นข่าวกับผมผมขอโทษจากใจจริงคนแรกป้าโอเป็นคุณป้าที่สนิทกันเหมือนญาติช่วยหางานให้ผมพ่อแม่แฟนคลับรู้จักไม่รู้ทำไมถึงมีคนอคติคิดแบบนั้นได้เออก็เป็นป้าเนาะ
อ่า
ส่วนน้องอีกคนเมื่อวานมีไปกินข้าวกลุ่มหนึ่งห้าหกคนก็สนิทกันแค่มีน้องเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มก็เลยโดนไปด้วยส่วนอะไรที่เคยผิดผมยอมรับไปหมดแล้วแต่ล่าสุดนี้ไม่ใช่จะมาคิดเองเออเองแล้วทำคนอื่นๆเดือดร้อนไปด้วยมันไม่ถูกอยากรู้จริงๆใครเป็นคนปล่อยข่าวนี้แล้วก็แฮชแท็กเดินหน้าทำงานแฮชแท็กชีวิตต้องก้าวต่อไปแฮชแท็กขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเข้ามาอ่านครับอ่าก็คือ
อ๋อ
ปฏิเสธ
ก็รีบมาเคลียร์เลยนะฮะว่าเนี่ยคนนี้เป็นใครคนนี้เป็นใครนะฮะเพราะว่ามันก็จะโดนกล่าวหาว่าเนี่ยเขาคบซ้อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เออ แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆหรือเปล่า เออแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าตอนนี้เขาคบใครเขาคุยใครอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปหารอยยิ้มที่ไหน
เออบอกแค่ ออกออกออกมาพูดแค่ประเด็นที่บอกว่าเอ๊ะมีคนเห็นไปกินข้าวกับสาวหรือเปล่าอะไรอย่างนี
ก็อ้ธิบายกันไปนะฮะต้องบอกว่าถึงแม้ความรักจะจบลงแล้วแต่ก็
อ่ะอ่ะ ขอคมๆนะ
ยังไม่จบไม่มีอะไรคมเลยค่ะ
เอาเหรอ
เป็นคนไม่มีความ